ค่ะสำหรับวิดีโอนี้นะคะ จะเป็นการใช้งานในโหมด Manual Defib และ Cardioversion นะคะ ในการใช้งานโหมด Manual Defib นะคะ ให้เราหมุน knob ไปที่พลังงานที่เราต้องการนะคะ จากนั้นเรากดปุ่มชาร์จและกดปุ่มช็อคนะคะ ในกรณีที่เราใช้งานโดยใช้ external paddle นะคะ เราสามารถกดปุ่มชาร์จและปุ่มช็อคได้ที่ตัว external paddle เลยนะคะ แต่หากเราใช้การทำ defib โดยการใช้แผ่น pad นะคะ เมื่อเราต่อสายสีดำเรียบร้อยนะคะ ให้เรากดปุ่มชาร์จและปุ่มช็อคที่ด้านหน้าเครื่องได้เลยค่ะสำหรับการใช้งานในโหมด Synchronized Cardioversion นะคะ ก็เหมือนกันกับโหมด Manual Defib เลยนะคะ เมื่อเรากดปุ๊บนะคะ จะมีไฟสีฟ้าติดนะคะ และสัญลักษณ์คำว่า Sync ที่หน้าจอนะคะ โหมด Synchronized Cardioversion นะคะ การใช้งานเขาก็จะมีความแตกต่างกับโหมด Manual ก็คือเขาจะมีตัว arrow mark ขึ้นมาตรงนี้นะคะ R wave นะคะ เพื่อที่จะทำการ detect R wave นะคะ ในตอนที่เราช็อค เพราะฉะนั้นตอนที่เราทำการช็อคเนี่ย เราจะต้องกดปุ่มช็อคค้างเอาไว้นะคะ จนกว่าเราจะได้ยินคำว่า shock deliver นะคะ